สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้จะมาสาธิตการทำงานเจ้าอุปกรณ์ที่ใช้ควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ ไม่ต้องเดินสายแลนเสียบปลั๊กใช้งานได้เลยนะครับ มาดูกันว่าทำงานอะไรได้บ้างนะครับ อ่า อันดับแรกผมจะใช้เขาควบคุมทีวีก่อนนะครับ เปิดทีวี อ่าแล้ว ผมจะดู YouTube ชึบ ชึบ เปลี่ยนเอาเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงได้เปลี่ยนเพลงได้ เพลงอื่นเพลงอื่น เพลงนี้ดีกว่า เพิ่มเสียงลดเสียงได้ปกตินะครับนี่ครับลดเสียง นี่เพิ่มเสียง ปิดเสียงเปิดเสียงนะครับ อ่า ผมปิดทีวีไว้ก่อนแล้วกัน มาดูพัดลมนะครับทีนี้นะครับ พัดลมนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเปิดพัดลมก่อนนะครับ ชึบ เบอร์สองเบอร์สาม นี่เลือกเบอร์นะครับเบอร์หนึ่ง อันนี้ให้หยุดสายนะครับ ให้สายต่อ แล้วปิดเครื่องได้นะครับอ่า เสร็จแล้วนะครับต่อไปเป็นแอร์นะครับแอร์ เปิดแอร์นะครับ แอร์ทำงานแล้วนะครับ ปรับอุณหภูมิปรับเป็นยี่สิบห้าองศานะครับ เพิ่มความลมแรงเพิ่มพัดลม ปิดนะครับ เรียบร้อย จุดเด่นของเจ้าตัวนี้อีกอย่างนะครับ คือ จริงๆเราไม่ต้องจำเป็นต้องอยู่ในบริเวณบ้านนะครับเราเปิดจากที่ไหนก็ได้นะครับขอแค่มีอินเทอร์เน็ตนะครับเปิดใช้ สามจี โทรศัพท์ก็สามารถเปิดปิดอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านเราได้นะครับ เช่นเราอยู่ห้าง เรารู้ว่าอีกห้านาทีเราจะเข้าบ้านเราสามารถโปรแกรมให้ทุกอย่างเนี่ยเปิดไว้รอเราได้อะสมมติผมโปรแกรมที่ผมโปรแกรมไว้แล้วนะครับก่อนออกคือก่อนเข้าบ้านนะครับ ผมโปรแกรมไว้ว่าให้ทีวีเนี่ยเปิดเองอัตโนมัติแล้วก็เลือกช่องไว้ที่ช่องยี่สิบสามให้พัดลมเปิดไปที่เบอร์สามแล้วก็ให้แอร์เปิดไว้รอนะครับดูนะครับกดปุ่มเดียวนะครับ ปุ่มเดียวนะครับ อ่า ทีวีเปิดเองแล้วนะครับเปิดเองนะครับ อ่าเลือกเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับเลือกอัตโนมัติเลยนะครับ เสร็จแล้วกล่องจะเปิดนะครับกล่องติดพอกล่องติดแล้วนะครับ กล่องจะเลือกอัตโนมัติไปที่ห้องยี่สิบสามนะครับ อ่าเป็นช่อง Workpoint อ่าเสร็จแล้วนะครับต่อไปพัดลมจะทำงานครับ พัดลมทำงานแล้ว ผมโปรแกรมไว้ที่เบอร์สามนะครับ อ่า เบอร์สามเรียบร้อย แอร์ก็ทำงานแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ พอผมจะออกจากบ้านนะครับ ผมต้องการทุกอย่างปิดหมดอัตโนมัติอีกนะครับ ผมก็โปรแกรมไว้แล้วนะครับให้ทุกอย่างปิด นี่นะครับ ก่อนออกจากบ้าน อันดับแรกนะครับเดี๋ยวแอร์จะปิดอัตโนมัตินะครับ อ่า แอร์ปิดก่อน แต่พัดลมจะกลับมาที่เบอร์หนึ่งแล้วก็ปิดนะครับ กล่องดับ และทีวีก็จะกลับไปค่าเริ่มต้นแล้วก็ปิดอัตโนมัตินะครับ อ่า เรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับ